ទេទេខាង มันเนี oh, ้ยอย่างมาคนน่ะตาดำกูมุมล็อกโจโวน่ะโอ้ยสวัสดีครับดี้ยมันแต่มิกิตั้งแต่มิกิปันใบแล้วตตั้งแ่มิกิอย่างเมื่อใดเนี่ยมันวันหันอยู่แค่ในบ้านโอ้ยแก่มิกิประจําเป็นต้องออกนอกบ้านมีอินเทอร์เน็ตเครื่องหนึ่ง่ย แซ่ดกันจีบกันวันข้ามคืนผุ่งเลยโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอเออทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยความีอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเปิดกัมเมืองบ้านเฮาเนี่กัมเมืองบ้านเฮาป่ะนะก็กัมเมืองว่าเน็ตขนาดหมายถึงว่ายอดเยี่ยมนยอดเยี่ยมอยู่ได้เขาว่าเน็ตไปใจกันว่าอินเทอร์เน็ตยอดเยี่ยมทั่วโลกแน่ยโอ้แหมคิดว่าไปเลยเราเพิ่งใหนหัวน้ำมันน้นซึมอย่าไปแล้วไปเราไป้ไปเล่น เ๋อ,อเล่นไอยังมาแปลหัวผนะู้สูญเน่โอตั้งแต่ซื้อคอมใม่มาเล่นอินโดนอนเดสอย่างตัวหเหินเนาขาบอกเขาได้รับได้นอนเหมนกันนะแล้วเข้าไปเล่นอะไนั่นนี่นยังยังอ่ะอวเว็บ วูวายเบ๊บโดดเอมดอดคข้มเข้าไปที่แคมฟักเียวที่แคมโหว่บาดใจบ่าดใจบาดใจฮะคนเมืองเขามีเว็บไซต์ส่วนตัวด้วยกะไมีกะพยายังอ่ะก็ให้แค่เหรอให้เออใี้เนี่ยภาษาการเมืองก็แปลว่าพยายามดีมากพยายามเตือนเนี่ย โอ้บใจานที่ได้มีมาเนีรู้สึกจะเป็นไฮไฟนีนะโอ้ยเฮสไเหอเฮ้บ้าใจบ้าใจบ้าใจมีเท่าหรเฮสกับไไ่าเสียงแ้ฮีตตาชเคายแมนไฮตาชยฮตาชัยแล้วไมชูไมเชียยมนไม่ชูบายัไชูบายัแฮตลยมนแฮตไลออกูไกเหอะนี่ถ้าอย่าบางงูเรื่อมาบังใ้ไปแล้วป่ะให้ปวดหัวเหมือนแล้วป่ะ 红了，红了，你的血脉；泪花了，泪的血脉。珍走那完整的眼泪。 โอ้ยมานีก่อนดีก่อนเนาะขอส่งวิดีโอคลิปมึงไอ้ห่อเว้ยฮะเออมันวิดีโอเล่าแอบไายแอบไายแอบไายมึงนอนด้วยกันป๋าติดอยู่แต่คนโอ้ยพอมาพอไม่ต้องเล่นแล้วกินเนาะเตียวแล้วไ่แกเตียวแล้วเว้ยทีนี้บอกเฮ้ยเข้าใจไหมเอาวแน่แต่เราเบื่นถอดเสื้อถอดเสื้อยืดางด้วยไอ้นี่มัน เดี๋ยว<ฮ>เดี๋ยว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 ไอ้เหินยุ่งยนี่หางเ๋าแตงกายรนีย้ยีแน่แน่มันคุณคุ้นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองพอกัอนอโอ้ยอันี้มันรุ่นเมียแหนี้ขออันไปรุ่นเมียน,นะมันเป็นชายกับผไยเมใดเนี่ยเดี๋ยวพ่อไอ้นอะไรน่ะบ้าคอยนมันคิงเหอนกันเะคเป็นยกับผ่มดวะังหวหงไปก่ เนี่ยเทคโนโลยีปเป็ห้องวัดดาบสองคม